บัดนี้วันที่ หก มิถุนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ หกสิบเจ็ด ที่ข้าพเจ้านางสาวจันทิมา จิวดมชัย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุสีลัง ปะรินิพพุตโต ปุณหิธารามาโน ธานิ ปะรามิหิ จะทิสติ ยาวะชีวัง อะหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คโต ปูเชมิ รัตนะตายะ ธัมมัง จารามิ โสทินา สมันตา จักกาวาเลสุ วัตรา คัจฉันตุ เทวตา สัทธัมมามุนิราชสะ สุนันตุ สักขะโมคคัง สักเค กาเมจรูเป คิริสิขารตะเถ จันตะลิเข วิมาเน ทีเป ระเข จะคาเม ตะลุ วนาคาเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชลาธาราวิสเมยขะคันทัพพานาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวรวจนังสาธวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโรอายัมภทันตาธัมมัสสวนากาโรอายัมภทันตาธัมมัสสวนากาโรอายัมภทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินัตถิเมสรณังอายังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอายังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมหุนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอายังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมหุนตุสัพพทาพุทธังเมพุทธังนะเมรัตนภูตาสรีละจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตาสุสีลทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนายวหังสมสโมสะลิตะวัตถุวิเศษสาภูตังอโยยยุตตะคุณโยคาวสัมปวันตังอสุมิตยัมหิปิตเทวายถาติทันเทเอกังวินาตติตะเลสามาสัมภาเวนะโลเกกะคาจิจะจิเรนจาปตุภูตังคพิรยาวิสยังอติทุสถังวิญญูหิปติตาชาเนหิวิชยรูปังโลกัมหิเกหิจิกถาลุจุปะละภานิยังเกสจิสุทุวิธิตังคุณากายตายานาเมหิยวาชนะตายาวิสุวิสปิ สมุปสตังมนสิสุทธาปสาทาทานังปุญญาธิกานะสมะสมุตตมะปุณณภูมังทุขาปมุจนะภุขะสรนังคตานังปุชาละเหสุประมังอภิปูชนยังนิพพานาสชิกริยายุปานิสายถังสัมมากิเลสามาระโสธานาสิริยาจาสาธุหิอัฏฐกุละกุสะเลหุปเสวนิยังปานิหิจาปิสรนังคมานิยเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะลันตินทิวังคณะเนสุนมัสสามานาปูเชมาจาปิสัสตังสุปสันนจิตตาตถานุปาริยา สถาลตาจาปุญญนะตถาสุกาเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตถาจะสถาปิสุวันทิโหนตุ โยเจทธรรมาวินัยยัมหิปมานาภูโตโลกุตาลาภิสมโน นิยโตสุโพชังตัสโสปานิสยาจายายะอยัมปิโหนตุวัตถุตเย ปริจิตโตสุปสาทกาโลโยจักขุมาโมหมลาปกโถ สามังวาพุทโธ สุขโตวิมุตโตมาลัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสีเคมังชนะยังวิเนยัง พุทธังวรันตังเสียสานามามิโลกัสสานาทัจจาวินายกจาตันเตสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจาวินาสาเมตุ ธรรมชโยทาโชโยวิยตสสัตถุทัสเสสีโลกัสสาวิสุทธิมังคังนิยานิโกธรรมทาราสาธารี สาตาวโหสันติกโลสุจินโน ธัมมังวรังวรันตังเสียสานามามิโมหปาทารังอุปสันตทาหัง ตันเตสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจาวินาสาเมตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะปุปะกิเลสาเชตาสันโตสยังสันตินิโยโกจะสวากขาตะธัมมังวิหิตังกโรติสังฆังวรันตังเสียสานามามิ พุทธานุพุทธังสัมมา ศีลทินถิงตันเตสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจาวินาสาเมตุนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตะเสวตินิทะนะโมมหาสังฆาสาปิ วิสุทธาศิลทินิโนนะโมโอมาตยรัทสะรัตนยสสะสาธุกัง นะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุยัสสปินะโมกาลปะภาเวนะวิคาฉันตุอุปัทวา นะโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิโหนตุสัพพทานะโมกาลสะเตเชนะวิธิหิโหมิเตชวา เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสถิปจจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะระหะเตหิสาหิจาโลกาธตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิเปตาหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะอตโขจตุนังสุทวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิเอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสถิปจจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะระหะเตหิสาหิจาโลกาธตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิเปตาหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะยานุนามยัมปีเยนะภควาเตนุปสังกเมยมาอุปสังกมิตวาภควันโตสันติเกปัจเจกอาคาถาภาเสยยามาติอทโขตาเทวตาเสยยถาปิมานาภรวะปุริโสสมิชิตังวาพหังภาษารยาภาษาลิตังวาพหังสมิเชวะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอัตตาลหิตาภวันตุปุระโตตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภวันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกเทวตาภวันโตสันติเกอิมังคาถาอภาสิมหาสมโยปวนัสมิเทวกายาสมาคตาอาคาตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติ อตโขปราเทวตาภวันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตตลาภิกขโมสมาทังสุจิตตโนชุกกมกังสุสารทิวาเนตานิคาเห็นตวาอินทริยานิลขันติปฏิตาติอตโขปราเทวตาภวันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาคีลังเชตวาปริหังอินทคีลังโอหจามะเมชาเตจารันติสุทาวิมลาจังขุมตาสุทันตาสุสุนะคาติอตโขปราเทวตาภวันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยกิจิพุทธังสานังคตาเสนะเตคามิสันติ อปายาภูมิปหายามนุสังเทหังเทวกายังปุริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปหิตาโหติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตามัทนังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปีภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปหิตาเหสุงเสยธาปิไมหังเอตาละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัทนังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปหิตาภวิสันติเสยธาปิไมหังเอตาละหิอจิคีสามิภิกขเวเทวากายานังนามานิกิตาอิสามิภิกขเวเทวากายานังนามานิ เทสีสามิภิกขเวเทวากายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกาโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภวันโตปัจจโสสุงภควาเอตาทโวจะ สิโลกัมมนุกัสสมิยถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหวสาเลนาโลมหังสาวิสัมพุนโนโอทาตมานะสาสุทาวิปัสสนามานาวิลาภิโยปัจจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปามะกรุสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปตุละหุยานังอมานุสานาทัสนังอเปเกสตมัทคุงสหสะ อาทาสตริงสตังเอเกสหสานาอมานุสานามาทาสุอเปเกนะตามาทักขุงสีสาสภาบุพาอหุงตจัสพังอภิญญายะ มาวาคิตวานันจักขุมาตโตมันติสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยวหังกิตายิสามิคิลาหิอนุบุพโสสตสหัสาวายาคาภุมากปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมธรรมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติวนาชาสหสายมาวตายะขานานาตาวาวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมธรรมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติวนา สาตาคิราติสหสายะขานานาตาวาวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมธรรมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติวนาอิเจเตสวสาสาสายะขานานาตาวาวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมธรรมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติวนา เวสามิจาปัจจสตายะหานานาตาวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมธรรมนาภิกมุภิกขุนัง สมิติวนังกุมพิโลราชาไขโกเวปุรสานิเวสนังพิญโยนังสตาสหัสสังยาคานังปยิรุปัสสติกุมพิโลราชาไขโกโสปะขาสมิติวนังปุริมัจจาทิสังราชาทัตตระโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชาสันติโสปุตตปิตสาวาโวอินทนามมหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมธรรมนาภิกมุภิกขุนังสมิติวนัง ทักขิณาจากที่สังราชาวิรุโลโหตาปาสาสติคุมพัฒนาอธิปติมหาราชาสันติโสปุตตาปิตสาภาโวอินทนามมหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมธรรมนาอภิกมุภิกขุนาสมิติวนังปัจฉิมจาที่สังราชาวิรูปโขปสาสตินาคณาธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตาปิตสาภาโวอินทนามมหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมธรรมนาอภิกมุภิกขุนาสมิติวนังอุตตาราจาที่สังราชากูเวโรตปาสาสติกุมยักขานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตาปิตสาภาโวอินทานามมหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมธรรมนาอภิกมุภิกขุนาสมิติวนังปุริมาทิสังทัตตาลโททักขิเนนาวิรุหโคปชิเมนาวิรูปโคกุเวโรอุตลังทิสังจันตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสา ทัทธลามนาอาทาสุงวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวจานิกาสถามายากุเวทุเลทุวิรุจวิรุโตสหจันทโนกามาเสโถจากินุมัถุนิมัถุจะปนาโทโอปามโยจาเทวสุโตจมาตลิจินตาเสโนจักขณโพนโรราชาชโนสโคอาคูปจสิโขเจวะติมพรุสุริยวัชสา เอเตจันเยจาราชโนคันธปาสาราชุพิวัฒมานาอภิกมุภิคุนังสมิติวนัง อัฏฐาคุณภาษานาคาเวสาราสาตัจกากัมพลัสตละอาคูปยาคาสหายติพียมุนาทัตตาลาถาจาอาคุณาคายสัจจิโนเอราวโนมหานาโคโสปาคาสมิติวนัง เยนะคาราเชสาสาลันติทิพาทิชาปคีวิทุจาจักขุเวหายสาเตวนามัชฌปตาจิตลาสุปนาอิติเตสังนามัง อภายันตทานาคาราชานมาสีสุปนาโตเขมมากาสิพุทโธปันสันนหาหิวจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสรามกังสุงพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภัตโลวสวะเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวรสา เวปจิติสุวิจิจาปหาราโทนะมุจิสหสัตตัญจาพลิงปุตตานังสเพเวโรจนามากาสายนาหิตวาพลิงเสนังลาหุปทามุปะขมุสมโยธานิพันธเตภิกขุนังสมิติวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาคมุงรุณาวรุณาเทวาโสโมจัยสาสหสหเมตตากรุณากายกาอาคุเทวายสัสสิโนทเสเตสาทากายาสเพนานาตาววิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมัทมนาอภิกมุภิกขุนาสมิติวนัง เวทุจะเทวาสาลีจะอสมาจทุเวมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมคูปุรคิตาสุเรสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานาคตานิปุรคิตวาอาคุมัทวราหกาวสุนาวสโวเสโทสโกภาคาปุริทัโททเสเตสาทากายาสเพนานาตาววิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาอภิกมุภิกขุนาสมิติวนัง อาถาคุสาภูเทวาชลามคิสิขาลิวาอธิรกาจโรชาจะอุมาดุผานิพาสิโนลุนาสหธรรมาจะอจุนตาจะอเนชกาสุริยริจิลาอาคูอาคูวส วาเนสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนานาตาววิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมธรรมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติวนัง สมานามหาสมานา มนุสามนุสุตมาขิทาปทุสิขาอาคูอาคูมโนปทุสิขาอาถาคูหรโยเทวาเยจาโลหิตาวสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสาทากายาสเพนานาตาววิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมธรรมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติวนังสุกากลุมหาลุนาอาคูเวนัรักษาสหโอทตาคายหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสธามันตหารัคชามิสกาจายสัสสิโนธนยังอาคาปชุโนโยทิสาภิวสติ ทัสเสเตสาทากายาสเพนานาตาววิโนอิทิมันโต วนาชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมธรรมนาอภิกมุภิกขุนาสมิติวนังเขมิยาตุสิตายามากันทกาจายสัสสิโนลพิตกาลามาเสถาโชตินมาจาสวานิมานาลติโนอาคูอาถาคูปรินิมิตาเสเตสาทากายาสเพนานาตาววิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมธรรมนาอภิกมุภิกขุนาสมิติวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานาตาววิโนนามาวะเยนะอคันฉุงเยจันเยสาทิสาสหปวุฒาชติมัคคีลังโอคาตินามัตสวังทักเขโมคาตลังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุภรหมาปรามาโตจาปุนตาอิทิมันโตสหสนังกุมารโรติโสจาโสปะคาสมิติวนัง สหสาพรามาโลกานา มหาพรามาพิติทติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสันสิโสทัสเสทะอิสระอาคูปเจกาวสาวันติโนเตสัจจามัสโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะ สัพเพ อภิกันเต สินเท เทเว สภามะละเก มะละเสนา อภิกามิ ปัสสะ กะณหะสามัตถิยัง เอถะ คะนะหะถะ พะนะถะ ราเคนะ พันธะมัทธุโว สมันตาปริวาเรธามาโวมุจิตถะโกจินัง อิติตถามหาเสโน กะนะหะเสนา อเปสยิปนินาตลามหัจจสลังกตวานาเพระวัง ยะถาปะวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปชุทาวันติสังกุโทสายังวเสตจัสสะพังอภิญญายาวะคิตวานะจักกุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมรเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจาตปามะกรุงสุตวาพุทธศาสนาวิตาลเคหิปะกมุเนสารมปิอิชโยสัพเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสันสิโนวันทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ อเสวนาจาภาลานังปฏิตานาจาเสวนาปูชาจาปูชานิยานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสาวาโสจาบุเพจากตะปุญญาตาการอัตตะสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจสิปัญจวินโยจาสุสิขิโตสุภาสิตาจายาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานัง ปุตตาทารัสสะสังโฆอนากุลาจักกมันตาเอตมังคลมุตตมังทานะจะธรรมจริยจะยาตากานะจะสังฆโหวนาวชานิกามานิเอตมังคลมุตตมังอรติวิรติปาปามชาปนาจะสัญญาโมอัปปมาโทจะธรรเมสุเอตมังคลมุตตมังคารโวจานิวโตจาสันตุถิจากตะกตยุตากาเลนะธรรมสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจาโสวัจสตาสมานานะจะทัสนังกาเลนะธรรมสากชาเอตัมมังคลมุตตมัง ตาโพจะพรามาจริยาจะอริยจะทัสนังนิพพานาสัจฉิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธสาโลกธรรมเมหิจิตตังยสานกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัพพธามาปราชิตาสัพพทาโสตถิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ ยังกิจิวิตังอิทาวาหุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอธิตถาคาเตนะอิทัมปีพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุขยังวิรคังอมาตังปณีตังยทัสสคาสายมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมถิกินจิอิทัมปิ ธัมเมรัตนังปฏิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุยัมพุทธาเสโทปรินวิสุจิงสมาธิมานาตะริกัน ยามาหุสมาธินาเตนะสมนาวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุเยปุคละอัฏฐสตังปสัทธาจันตาลิเอตานิยุคานิโหนติเตทังกิเนยสุขตสาสาวกาเอเตสุทินานิมหาภาลานิอิทัมปิสังคีรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุ เยสุปยุตตามนัสสะทาเหนานิกามิโนโคตะมาสาสานัมหิเตปฏิปตาอไมตังวิคหารถามุทานิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุขีนางปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตตะจิตายติเกภวัสมิงเนเตคีนพิชาวิลุหิฉันทานิพันติทิลายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุ อัตตาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาลาปชาอัตตทันตสาโปสัสสานิจังสัญญาตจาริโนเทวะเทโวนะคันทโพนะมาโลสหปรุวมุนาชิตังอปาชิตังกยีลาตถารูปัสสะชันตุโน ภาสิตามิทังเตนะภวันตาชนะตาปสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมาอนุสาเวนะมาปรมาปรายามาอิติกิรยามา ปิตกะสัมปทานเนนะมาตกะเหตุมานายาคะเหนะมา